คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมารับชมการเข้าร่วมกิจกรรมของผมนะครับที่มขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นประเทศไทย ในค่ายหนังสั้นครั้งที่ เก้า นะครับจนทำให้หนังสั้นของทีมผมนะครับได้รับรางวัลประเภทหนังสั้นยอดเยี่ยม แล้วก็นักแสดงยอดเยี่ยมนะครับ ในครั้งนี้ผมจะเห็นอะไรบ้าง พบกับอะไรบ้างที่มขอนแก่น ฝากทุกท่านมารับชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม
สบายดี สวัสดีครับ สบายดีทุกคน สำหรับอันนี้ก็เป็นอีกเต็มตอนเช้าของวันที่ สามสิบเอ็ด เป็นมื้อที่สองแล้วเนาะที่ว่ากูได้มาอยู่ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นหรือว่าอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นเนาะ มื้อนี้ก็จะเป็นอีกเต็มมื้อหนึ่งที่ว่าเราจะได้เข้าร่วมกิจกรรมของการฝึกอบรมเนาะ การเฮ็ดหนังสั้นหรือว่าอยู่ในค่ายหนังสั้นครั้งที่เก้าที่มขอนแก่นเนาะ ซึ่งว่าเพิ่นก็จะจัดทุกๆปีเลย ซึ่งว่าเทื่อนี้กูเองก็ได้เข้าร่วม ซึ่งว่าการฝึกอบรมการสร้างหนังในเทื่อนี้น่ะ คือจะมีทั้งมหาวิทยาลัยจากลาวแหน่ จากประเทศไทยแด่ ซึ่งว่ากูเองก็ตั้งหน้าเนาะจากมหาวิทยาลัยจากฝั่งลาวมาจากหลวงพระบาง อ่า พร้อมด้วยทีมเนาะก็จะมีทางอาจารย์แด่ แล้วก็มื้อนี้เนี่ยมาเบิ่งกันว่า จะได้เรียนรู้มาหยังแด่ จะได้ประสบการณ์หยังแด่เนาะจากการมาที่มหาวิทยาลัย อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นหรือว่ามขอนแก่นในครั้งนี้ไปเนาะ เราก็จะได้พบเห็นพบปะ อ่า กับนักศึกษากับครูอาจารย์ อ่า ซึ่งมันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีอีกตื่มหนึ่งประสบการณ์เลยแหละเนาะ แต่ว่าบรรยากาศอยู่ที่มขอนแก่นถือว่าสำหรับกูเองรู้สึกเลยว่าโอ้ยดีหลายเนาะ ตื่นเช้ามาก็มาพร้อมกับเราจะเห็นเลยสังเกตเห็นนะก็คือความอุดมสมบูรณ์ในมหาวิทยาลัยเนาะ ทางด้านธรรมชาติสินะ เออ มีสัตว์สาวสิ่งหลายเนาะ บ่ว่าจะเป็นนก หรือว่ากระรอกจั่งซี้นะ เราจะพบเห็นอยู่ตลอดเวลาเลย อยู่ไสก็พบเห็นได้เนาะ อันนี้ก็แสดงถึงการอนุรักษ์เนาะธรรมชาติให้เคียงคู่ไปกับมหาวิทยาลัย แล้วก็บรรยากาศอยู่ที่บึงสีฐานเนี่ย คือกูก็ยืนอยู่ข้างบึงสีฐานนะ ก็ดีลมพัดเย็นตลอดเลยนะ คือเราจะเห็นเนาะลมพัดเย็นตลอดเลย แต่ตามที่ได้รู้มาเนาะสำหรับบึงสีฐานนี่ก็ถือว่าเป็นอีกตึมหนึ่งบึงที่เพิ่นจะมักเพิ่นจะจัดกิจกรรม งานลอยกระทงบ่เนาะที่ขอนแก่นถือว่าเป็นงานใหญ่อีกตึมงานหนึ่งเด้เนาะ แล้วก็ตอนเช้าที่กุนมานี่ก็ถือว่ามาฮอดแล้วก็ได้มานั่งกินข้าว ซึ่งว่าอยู่ในงานกิจกรรมนี้เพิ่นก็มีเลี้ยงข้าวเนาะ เลี้ยงข้าวทุกมื้อเลยทุกคน ก็จะเป็นเลี้ยงข้าวอยู่ในค่ายหนังเนาะ เป็นข้าวเช้า ข้าวสวย ข้าวแลง หรือว่าข้าวเย็นนะครับผม ก็จะมากินข้าวอยู่นี่แล้วก็ปฏิบัติกิจกรรม ซึ่ง จะได้เห็นเลยเนาะก็คึกคืน อยู่มอขอนแก่นคึกคืนหลายยอมรับว่าคึกคืนหลายเราจะเห็นเลยว่ากว้างขวางรถนาเนี่ยโอ้ยผ่านตลอดเวลาเลยเนาะ โอเค เดี๋ยวกิจกรรมจะเป็นแบบใดเดี๋ยวคุณจะนำพาทุกคนเบิ่งบรรยากาศกันเนาะแต่เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาถามความรู้สึกของบรรดานิสิตนักศึกษาจากทางฝั่งลาวเนาะที่ว่าได้มีโอกาสมาที่มอขอนแก่นเนี่ยเขาเจ้ามีความรู้สึกแนวใดแด่เนาะเดี๋ยวเราจะมาลมไปพร้อมๆกันเลยทักทายสบายดีก่อนสบายดีชื่อหยังนะเจ้าชื่อหยังก่อน
ดาราจอย เออ
ชื่อจอย แนะนำตัวก่อนชื่อหยัง
เออ เอาคนใหม่ก่อน
บ่นี่แหละเอาตัวนี้แหละชื่อหยัง
ชื่อจอย
ชื่อจอยอ่าเป็นจั่งใดแด่เขาเข้ามาเนี่ยเห็นบรรยากาศอยู่ในมอขอนแก่น
แปลกหูแปลกตา
แปลกหูแปลกตา
อากาศดี
อากาศดี อีหยังอีก
ธรรมชาติงาม
ธรรมชาติ เป็นครั้งที่แรกจอยมาเนี่ย
ครั้งทำอิฐ
ครั้งทำอิฐแต่เป็นแต่ว่าบ่เป็นครั้งสุดท้ายเนาะที่จะมา
บ่
ยังมีครั้งต่อไปอยู่เนาะ
หรืออาจจะแม่น
น่าจะแม่น
ยังมีครั้งต่อไปมีครั้งต่อไปแน่นอนอยู่แล้วครับสบายดี
โดยสวัสดี
ชื่อหยัง
ชื่อสา
ชื่อซาซาอ่ามาเห็นบรรยากาศอยู่ในมอขอนแก่นเป็นจั่งใด
สว่างไสวดี ใหญ่
สวัสดีใหญ่เอ่อตอนที่ตอนที่เรามาคิดว่าในหัวจินตนาการคิดว่ามอขอนแก่นสิเป็นประมาณใด
เอ่อ คิดว่าก็น่าจะใหญ่แต่ว่าบ่คิดว่ามันสิใหญ่ขนาดนี้
อืมอืมสิ่งที่เข้ามาคิดว่าสิ่งที่มักอะคือเราเข้ามาทำอิฐเราเห็นน่ะสิ่งที่มักคิดว่ามักหยังอยู่ใน
สิ่งที่มักหวะ
อืมเห็นเข้ามาแล้วรู้สึกเอ้ยถูกใจเอ้ยมักหรือว่า
อ๋อ มักดีไซน์อาคาร
เอ่อการดีไซน์อาคาร
แบบ มันแตกต่างกัน
เอ่อแต่ละอาคารมันจะมีความโมเดิร์นแตกต่างกันไปเนาะ
อืม
ในงานครั้งนี้นะครับมีหลายอย่างที่ทำให้ผมรู้สึกตื่นเต้นเป็นพิเศษนะครับเนื่องจากว่ามีหลากหลายมหาวิทยาลัยจากประเทศไทยเข้าร่วมนะครับ ซึ่งมากกว่า ยี่สิบแปด ทีม แล้วก็จะร่วมด้วยมีทีมจากประเทศลาวนะครับก็คือจะมีมจากมชก็คือมหาวิทยาลัยแห่งชาตินะครับแล้วก็จะมีมสก็คือจะเป็นมหาวิทยาลัยสุพรรณวงศ์จากหลวงพระบางนะครับแล้วก็จะมีมจก็คือมหาวิทยาลัยจำปาสักจากประเทศลาวเข้าร่วมสามทีมนะครับ บรรยากาศในค่ายคือดีสุดๆเลยนะครับผมพอเราเข้ามาก็จะพบเห็นกับภาพหน้าปกต่างๆนะครับของผลงานนิสิตนักศึกษา ทั้งประเทศไทยแล้วก็ประเทศลาวนะครับที่ได้สร้างสรรค์ผลงานหนังสั้นไว้ไม่ว่าจะเป็นนิทรรศการหนังสั้นเมืองแคนหรือว่าจะเป็นค่ายหนังสั้นที่ผ่านมานะครับ
บางระจันนะครับ ท่านบัณฑิตทองดีผู้กำกับพุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ยก็จะเห็นเนาะจะมีอันนี้บรรดาผลงาน น้องๆในช่วงนั่งเทศกาลหนังเมืองแคนเนาะเป็นโปสเตอร์หนังต่างๆ ก็มีจากลาวก็จะมีนะอุบังนะอุบัง เครื่องปั่น คอม
การเข้ามาในงานครั้งนี้นะครับ แน่นอนครับสิ่งที่ไม่ควรพลาดก็คือการถ่ายรูปนะครับไว้เป็นที่ระลึก พอถ่ายรูปเสร็จนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่พวกเราจะต้องร่วมนะครับถ่ายรูปทีม เพื่อให้รู้ว่าเรามาจากภาคส่วนไหนกันบ้างนะครับ เฉพาะทีมจากสปปลาวก็จะมาจากหลวงพระบาง เวียงจันทน์ แล้วก็จำปาสักนะครับหลังจากถ่ายรูปเสร็จนะครับ อันดับต่อไปพวกเราก็จะเดินทางเข้าไปในด้านในเพื่อจะร่วมพิธีเปิดกันอย่างเป็นทางการนะครับ ค่ายหนังสั้นครั้งที่เก้าในครั้งนี้ปีนี้ก็จะมาภายในหัวข้อหรือว่าธีมที่มีชื่อว่าด่วนบขสนะครับ ที่จะต้องได้พูดถึงสถานีขนส่งผู้โดยสารเก่าของจังหวัดขอนแก่นนั่นเอง แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ก็ต้องขึ้นกับว่าทีมไหนจะสามารถตีโจทย์ได้ดีกว่ากันนะครับพอถึงเวลาเปิดงานนะครับ สิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกประทับใจเป็นพิเศษนะครับ นั่นก็คือชุดการแสดงฟ้อนแบบฉบับอีสานนะครับ ที่ถ่ายทอดโดยนิสิตนักศึกษาในม.ขอนแก่นนั่นเองนะครับ ที่ดูแล้วก็ทำให้ผมรู้สึกเพลิดเพลินไปโดยไม่รู้ตัวนะครับที่เห็นผมทำหน้าตาอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่เพราะอะไรนะครับ คือกำลังคงอึ้งกับความงดงามในการแสดงของบรรดานิสิตนักศึกษากันอยู่นะครับ
ค่ายหนังสั้นครั้งที่เก้าอ๋อซ้อมซ้อมซ้อมเอาใหม่เอาใหม่
พวกเราก็เป็นตัวแทนของ staff นะครับ ที่จะมา remind พวกคุณอีกสักรอบนึง
ขยะทั่วไปนะครับขวดพลาสติกเอ่อขวดแก้วเล็กๆพวกขวด
พอเสร็จงานนะครับ ช่วงตอนเย็นพวกเราก็ได้กลับเข้ามาที่งานเหมือนเดิม ก็คือมาทานข้าวนะครับ เพื่อสร้างให้เราได้สัมผัสถึงบรรยากาศแบบกองถ่าย ที่มีอาหารแบบบุฟเฟ่ต์กันเลยทีเดียว เพื่อให้ทุกคนได้อิ่มท้องนะครับ หากว่าไม่อิ่มเนี่ยก็สามารถที่จะตักใหม่ได้ แต่สำหรับผมแล้วก็คือบอกเลยว่าอาหารไทยที่นี่อร่อยมากนะครับ แซ่บหลายเด้อนะครับ ชอบมากนะครับผม กินเมื่อไหร่ก็ได้ทุกเมื่อนะครับผมนะฮะ พอทานข้าวเสร็จนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะเดินเข้าไปที่หอศิลป์ บอกได้ว่าเป็นแหล่งที่รวบรวมทั้งหมดของงานศิลปะก็ว่าได้นะครับ พอเข้าไปสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกประทับใจมาก และก็มากยิ่งๆขึ้นนะครับ นั่นก็คือ การวางแสดงนะครับ งานศิลปะแบบรูปภาพที่วาดด้วยสีน้ำมัน สีน้ำอะคริลิกนะครับ รวมด้วยงานประติมากรรมต่างๆ เพราะว่าทำให้ผมนะครับรู้สึกย้อนถึงความรู้สึกเก่าๆ ที่ตัวเองก็เคยผ่านมา โดยการเป็นเด็กศิลปะมาก่อนนะครับ โดยเฉพาะก็งานเกี่ยวกับการปั้นนะครับ
สร้างมนูนขึ้นมา โอ้โห เนี่ยสวยมากครับ งามหลายงามหลาย โอ้ คืออยู่ทางในเนี่ยก็จะมีศิลปะ รูปแต้มจะมีศิลปะรูปแต้มแบบสีน้ำ อะคริลิกสีน้ำมันนะฮะ คืองามเนาะอันนี้ก็จะเป็น สไตล์แต้มสีน้ำเนาะ สวยงามมากนะครับผม เนี่ยท้องฟ้าครึ้มช่วงฝนตก สวยงามครับ <laughs> พระพิฆเนศวะเนี่ย พระพิฆเนศนะครับ รูปปั้น อันนี้ครับส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นรูปของรอเก้านะครับผม รอชีวิต ภาพนี้ก็คือ ศิลปะงานปั้นเนาะ ภาพพญานาคครับกิน มันจะเป็นกินงูนะแล้วก็งูก็มากินกบอีกที กบก็มากินนาคอีกที ครับอาจจะสื่อความหมายอะไรบางอย่างนะครับแต่ไม่รู้ว่าหมายถึงอะไรนะครับผม เดี๋ยวดูชื่อก่อนนะครับชื่อผลงานน่าจะมีไหมครับไม่มีนะครับผม นี่ฮะคือเป็นที่โชว์ผลงานศิลปะ
แล้วก็ต่อไปนะครับผมก็ได้มีโอกาสเข้าไปข้างในของหอภาพยนตร์นะครับ ได้ร่วม ชมเกี่ยวกับการฉายหนังนะครับ ร่วมกับผู้กำกับแล้วก็นิสิตนักศึกษาจากประเทศไทย ในครั้งนี้ครับบอกเลยว่าเป็นครั้งที่สนุกมากนะครับ ที่ได้เรียนรู้หลายๆอย่างจากหนังสั้นในครั้งนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มาถึงวันที่พวกเราจะต้องลงกองถ่าย ลงถ่ายทำตัวจริงนะครับ สถานที่ที่พวกเราเลือก ถ่ายทำในครั้งนี้ก็คือที่บขสเลย เพราะว่าต้องการอยากจะเล่าเรื่องต่างๆ จากที่นี่โดยเฉพาะ แล้วก็นักแสดงที่มาร่วมงานกับพวกเราในครั้งนี้นะครับ บอกได้ว่าหล่อแห้งนะครับผมหรือว่าหล่อมากนะครับ ดูไกลๆดูเผินๆนะครับ น้องก็มีหน้าตาคล้ายกับพระเอกไทยก็คือณเดชน์นะครับ ซึ่งนักแสดงในครั้งนี้ก็คือชื่อน้องเอเดนนั่นเองที่เว้าลาวได้นิดหน่อยเพิ่นว่านะครับผม แล้วก็มีแม่จิ๋มนะครับ เป็นแม่ของน้องเอเดน ซึ่งก็มาร่วมแสดงด้วยในครั้งนี้นะครับ บอกได้ว่าเป็นสิ่งที่พวกเราเซอร์ไพรส์มากๆนะครับ บรรยากาศบอกได้ว่าสนุกมากนะครับ มีความคลาสสิกนะครับ สถานที่แห่งนี้ที่บอกได้ว่าพวกเราดูแล้วรู้สึกถึงได้ย้อนไปในอดีตนะครับ ที่ล้วนแล้วแต่บอกเรื่องราวดีๆ พิเศษของสถานที่แห่งนี้นะครับ เหมือนกับที่นี่ได้บอกให้เห็นถึงความผูกพันกับวิถีชีวิตนะครับของชาวขอนแก่นมาเนิ่นนาน แล้วก็ได้กลายเป็นจุดศูนย์รวมนะครับ ทางด้านการขนส่งผู้โดยสาร แล้วก็การค้าที่ใหญ่อีกแห่งของจังหวัดขอนแก่นก็ว่าได้ แต่ทว่าในวันนี้นะครับบรรยากาศเหล่านั้นอาจจะไม่เหมือนเดิม เพราะว่าได้มีการไปสร้างสถานีบขสใหม่เลยทำให้สถานที่แห่งนี้อาจเงียบเหงาไม่เหมือนแต่ก่อน พวกเราใช้เวลาในการถ่ายทำแล้วก็ตัดต่อรวมๆแล้วก็ สอง วันสำเร็จนะครับ แล้วก็จนมาถึงวันนี้ก็คือรอบการตัดสินนะครับ วันนี้เป็นวันที่พวกเรารู้สึกตื่นเต้นมากนะครับ ที่จะได้รู้ผลการแข่งขันนะครับ จาก สามสิบเอ็ด เรื่องจะมีเพียงแค่หนังสั้นเรื่องเดียวเท่านั้นนะครับ ที่จะได้รับรางวัลหนังสั้นยอดเยี่ยม แล้วก็นักแสดงยอดเยี่ยมนะครับ ที่จะได้รับเงินสด หนึ่งหมื่น บาท พร้อมกับมีสิทธิ์เข้าแข่งขันในเทศกาลหนังเมืองแคนที่ใหญ่อีกงานในเดือนธันวาคมที่จะมาถึงนะครับ ที่จังหวัดขอนแก่น แล้วก็พิเศษในงานนี้พวกเรานะครับก็ได้มีคณะกรรมการมาจากผู้กำกับดังครับ ไม่ว่าจะเป็นต้องเต้นะครับผู้กำกับจากหนังซับเบลอ
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องเตครับ สวัสดีครับผม
ที่สร้างรายได้ถล่มทลายนะครับพันล้านมาแล้ว
เอ่อขออนุญาตถ่ายรูปได้แล้วครับผม ได้ครับ
ซึ่งส่วนตัวของผมนะครับก็เคยพบกับ
คือไอ้ ผมเคยเขาเคยพบกันตอนงานนั้นนครชัยบุรี
ผู้กำกับต้องเต้นะครับเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ หากย้อนไปในปีสองพันสิบเก้า
ไอ้ปีนั้นที่นั่งข้างๆกันอ่ะเออต้องเต้อาจจะจำไม่ได้หรือเปล่า
ผมเองก็เคยพบกับต้องเต้ในเทศกาล
อยู่ที่ไอ้
หนังสั้นนครชัยบุรินทร์นะครับ
มันมันเป็นงานนครชัยบุรีน่ะ
แล้วก็ปีนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีมากๆนะครับ
นครชัยบุรีช่วงนั้นเขาจัดเทศกาล
ที่ได้มาพบกับต้องเต้อีกครั้งหนึ่ง
ตอน
และผมเองก็ได้ขอถ่ายรูปกับเขาด้วยนะครับ
ตอนนั้นที่ว่าไป ไปในซีรีส์อ่านั่งใกล้ๆแม่นแม่นโคราชครับผมอ่าขออนุญาตถ่ายรูปครับ ก่อนอื่นขอยินแสดงความยินดีกับภาพยนตร์สัปเหร่อนะครับผมโอ้ยสุดยอดครับที่ฟังเล่าก็ดูนะครับผมเนี่ย
รู้สึกว่าเรานอนน้อยกันนะครับไม่ใช่แค่นักศึกษาท่านอาจารย์ด้วยนะครับไปที่อีกหนึ่งท่านครับอาจารย์เรียนเชิญครับอาจารย์
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกทีเอาเอาข้างหลังเป็นแบ็คกราวด์ดีกว่าครับผม <laughs> นี่ครับนี่ครับ
ได้ครับผมได้
ผมมาจากหลวงพระบางครับผม
บอกเลยว่าเป็นอีกผู้กำกับคนหนึ่งนะครับ ที่มีความเก่งแล้วก็มีความสามารถ แล้วก็อีกอย่างคือเขาเป็นคนที่เป็นกันเองสุดๆมากเลยนะครับ
ครับบรรยากาศในกอง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นยังเป็นยังแซ่บบ่เอเดนแซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บนะฮะฝรั่งหน่อยกินตำมะฮง
กินเฟรนช์ฟราย
กินเป็นปลายบ่บ่กินตำบักฮงนะเอเดน กินและบ่ตำ
และในที่สุดนะครับหนังของพวกผมก็ได้ฉายนะครับเป็นหนังเรื่องแรกของงานด้วยนะครับ แล้วก็ไม่คิดว่าหนังของพวกผมจะสามารถทำให้คนที่เข้ามารับชมนะครับถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ แล้วก็คณะกรรมการก็ได้คอมเมนต์ไปในทิศทางเดียวกันว่าเป็นหนังที่ดีอีกเรื่องนะครับ เมื่อแต่ละเรื่องได้ฉายไปนะครับจนมาถึงวินาทีประกาศผล ก็ปรากฏว่านะครับหนังของพวกผมก็เป็นหนังที่ได้รับรางวัลหนังสั้นยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทพร้อมตั๋วไปแข่งในเทศกาลหนังเมืองแคนโดยอัตโนมัตินะครับ
หนังที่มีชื่อว่า ชื่อว่า ว่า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  บขส
พร้อมด้วยรางวัลนะครับนักแสดงดีเด่นของน้องเอเดนนะครับน้องได้เข้าร่วมเป็นนักแสดงในเทศกาลหนังเมืองแคนด้วย นี่บอกได้ว่าสมกับการที่พวกผมนะครับทุ่มเทอดหลับอดนอนกันนะครับสองวันนะครับในการถ่ายทำแล้วก็ตัดต่อแล้วก็พอได้รู้ผลอย่างนี้ครับความเหนื่อยล้าต่างๆก็รู้สึกว่ามันจะหายโดยอัตโนมัตินะครับเป็นการทุ่มเทของทุกคนในทีมทั้งนักแสดงน้องเอเดนแล้วก็คุณแม่ด้วยนะครับที่คอยช่วยเหลือแล้วก็ support นะครับทีมของพวกผมมาโดยตลอดนะครับในที่สุดนะครับในงานครั้งนี้ก็ทำให้ผมได้รู้ว่าได้เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างอย่างมากมายถึงแม้ว่าส่วนตัวผมนะครับอาจจะไม่ได้เรียนเกี่ยวกับสายการทำภาพยนตร์มาโดยตรงแต่สิ่งที่ทำให้ผมได้รู้สึกก็คือมาจากความชอบนะครับในข้างในของส่วนตัวแล้วก็ทำมาโดยตลอดนะครับซึ่งก็จะก้าวผ่านคำว่าอุปสรรคจนสามารถเข้าสู่จุดที่เรียกว่าความสำเร็จได้ในวันนี้นะครับผมนะครับได้รับมิตรภาพที่ดีหลายๆอย่างนะครับจากพี่น้องฝั่งไทยจากคณะอาจารย์จากนิสิตนักศึกษาและก็ได้ความรักความอบอุ่นนะครับจากแม่จิ๋มและก็น้องเอเดนด้วยนะครับที่ช่วยเหลือทีมพวกผมจนสามารถทำหนังออกมาได้ดีขนาดนี้นะครับความทรงจำในครั้งนี้จะคงอยู่กับตัวของผมตลอดไปแล้วก็ไม่มีวันลืม